สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับพบกับช่องจาเทรดเดอร์หุ้นสร้างชีวิตนะครับ เรามาวางกลยุทธ์ดูเทคนิคในการเทรดของวันที่ 19 กรกฎาคมกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ ตลาดดีดขึ้นมาได้นะครับดีดต่อขึ้นมาได้ต่อจากวันศุกร์นะครับ นะ เรามาดูกันว่าจะไปถึงไหนนะครับ การดีดครั้งนี้จบหรือยังนะครับ นะ จบหรือยังไม่จบนะครับจะไปได้ไกลถึงไหน เรามาวางแผนเทรดกันนะครับ เทรดกันต่อไปว่า ทำยังไงต่อนะครับ มาดู volume ที่เข้ามาเทรดวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 49,093 ล้านบาทนะครับ สำหรับวันนี้ ถือว่าไม่เยอะนะครับ สำหรับ volume วันนี้นะครับ แต่ดีดขึ้นมาได้นะครับ มาทำ high สูงสุดที่ 1,546.29 นะครับ บวก 12.92 นะครับ high สูงสุด low ต่ำสุดที่ 1,535.81 นะครับ บวก 2.44 ครับ ปิดตลาดที่ 1,544.81 ครับ บวก 11.44 นะครับ มาดูที่แท่งเทียนกันนะครับ แท่งเทียนวันนี้นะครับเป็นแท่งเขียวนะครับดีดขึ้นต่อได้นะครับ เรามาดูกันตรงนี้ครับ ดีดขึ้นมาแล้วมาชน trend line ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ trend line เลื่อนมานี่เนี่ยครับ ยังไม่ชนนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ชนนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ นะ มาดูกันว่าจะทะลุหรือเปล่านะครับ ดู time frame 5 นาทีนะครับ Time frame 5 นาทีนี่สวยทีเดียวนะครับ นะ มา sideway อยู่ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ตอนปิดตลาดนะครับเป็นแท่งเขียวนะครับ volume แท่งเขียวยาวนะครับ นะ มีทีท่าว่าจะเด้งต่อนะครับ วันต่อไปนะครับ นะ แต่ใน time frame 5 นาทีนี้ชนเนาะ ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ โอเคเกือบชนนะ time frame 30นะครับ time frame day ครับ โอเค ไปดูเซตแต่ละตัวกันนะครับ เซต50เซต50นี่นะครับเกือบชนแล้วนะครับเกือบชนต้านนะครับ เซต100ครับ เซต100ก็เหมือนกันนะครับ เกือบชนต้านแล้วนะครับสำหรับเซต100นะครับ นะดีดขึ้นอีกได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็คงต้องชนแล้วแต่น่าจะมีย่อนะครับ เอสเซตครับ เอสเซตวันนี้ดีดเป็นแท่งเขียวขึ้นมาได้นะครับ เป็นการ confirm แท่งที่ผ่านมานะครับว่า นะครับ ว่าจะ น่าจะ rebound นะครับ MAI ครับ MAI วันนี้เป็นแท่งเขียวนะครับ MAI นี่ก็ดูดีนะครับ MAI นะครับ นะ ดูจากตรงนี้นะครับ เส้นกดตรงนี้นี่ rebound ขึ้นมาได้นะ เบรกขึ้นมาได้นะครับเส้นกดนี่นะครับ นะ เบรกขึ้นมาได้นะครับสำหรับ MAI นะครับเบรกเส้นกดเส้นนี้ แล้วก็จะมาเจอเส้นนี้ต่อไปนะครับ นะ ไปดูนักลงทุนรายกลุ่มนะครับ ดูแต่ละกลุ่มใครซื้อใครขายนะครับ กองทุนครับพี่ใหญ่เรานะครับยังขายต่อนะครับพี่ใหญ่เรานะครับ780 ล้านวันนี้ โบรกเกอร์ซื้อ411 ล้านนะครับ นะกองทุนขายนะครับ780โบรกเกอร์ซื้อ411 ล้าน ต่างชาติซื้อครับวันนี้ 1,214 ล้านนะครับ รายย่อยของเราก็ขายสิครับมันดีดขึ้นมาแล้ว845 ล้านนะครับแต่ขายไม่เยอะนะครับ นะ ที่ดีดขึ้นมาได้นะครับนี่ ต่างชาติซื้อที่จริงก็ซื้อไม่เยอะนะครับ 1,200 นี่ ดีดขึ้นมาได้เพราะว่ากองทุนขายน้อยนะครับ กองทุนขายแค่780นะครับทำให้หุ้นดีดขึ้นมาได้นะครับ นะ เปิดทาง ก็ว่าได้นะครับกองทุนเปิดทางนะครับเปิดทางให้ดีดขึ้นมานะครับ วันนี้เราไปดู ไปดูหุ้นรายตัวกันนะครับ ไปดูหุ้นรายตัวแต่ละตัวว่าตัวไหนน่าสนใจนะครับ นะ สำหรับตลาดนะครับเราก็ดูกันแล้วนะครับ ขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับก็จะมาชนต้าน trend line เส้นนี้นะครับเส้นสีม่วงนี้นะครับ นะ มาชนแล้วถ้าทะลุก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ทะลุก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะ เอาหุ้นที่น่าสนใจครับวันนี้นะ ตัวแรกครับ ADVANC เหมือนเดิมนะครับ ยังมาดีอยู่นะครับนี่ ADVANC ดูยก low ขึ้นนะครับยก low ขึ้นยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ Stop loss ไว้ตรงนี้ครับทีนี้นะ Stop loss ก็ต้องยกขึ้นมาเรื่อยๆตามนะครับ 202.62 ครับ Stop ต้าน 207.28 นะครับ ทะลุตรงนี้ครับ ทะลุตรงนี้นะครับก็จะมาเจอตรงนี้นะ ก่อนนะครับ 213.17 นี่นะครับ ก่อนที่จะไปข้างบนเนาะ นี่ ต่อไปครับ AOT ครับ อ้าว หุ้นเปิดเมืองนะ AOT อ้าว นี่ครับ ย่อลงมา trend line นี่ครับ ย่อลงตอนนี้เป็น sideway up นะครับ นะ sideway up นะครับย่อลงมา trend line นี่ก็ซื้อสิครับ เด้งขึ้นไปชน trend line ข้างบนก็ขายนะครับ เทรดง่ายๆนะครับ stop 68.99 ครับต้าน 72.06 นะครับ หรือว่า trend line เส้นนี้นะครับ ต้านนะครับ BANPU ก็เหมือนกันครับ ดูนะครับนี่ ลงมา trend line ข้างล่างนี่ครับ ลงมาข้างล่างนี่ ก็ซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ดีดขึ้นไปนะแนวต้านข้างบนนี่ก็ขายนะครับ สำหรับBANPUนะครับ stop 12.40 ครับ ต้าน 13.51 นะครับ BGRIM BGRIM ครับ ตอนนี้ก็ยังพักอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ไปนะ stop 36.72 ครับ ต้าน 38.05 ตอนนี้ก็ชนอยู่นะครับต่อไปก็ 39.75 นะครับถ้าทะลุนะครับ BTS ครับ สวยงามทีเดียวครับ BTS นะ stop ยังอยู่เหมือนเดิมครับ 8.49 ต้าน 8.90 9.25 ครับ วันนี้ก็ดีดขึ้นมาหน่อยแล้วนะ CBG CBG นี่เดี๋ยวนี้เอามาให้ดูนะครับ ที่บอกว่ามันชนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ตัวนี้ดูไปก่อนเห็นไหมครับร่วงลงมาแล้ว รอรับข้างล่างนี่ครับ นี่ 104.95 นะครับนี่เส้นสีเหลืองนี่รอรับอยู่ตรงนี้หรือว่าเส้น trend line นี่นะครับ หรือว่า trend line นี่นะครับ ลงมาหา trend line นี่นะครับ ก็ค่อยหาจังหวะซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปก่อน นะ ครับ CPF CPF ครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวะซื้ออยู่นะครับนี่ stop loss 25.73 ก็มีต้านใหม่ตรงนี้อีกทีนะ 26 27.0 นะครับ แล้วก็ 27.52 นะครับ ต้านนะ EGCO EGCO ครับ ดีดต่อแล้วนู่น เอกดีดต่อ stop ครับ stop loss 184.04 ต้าน 189.87 นะครับ หุ้นใหญ่แต่วิ่งกระฉูดเหมือนหุ้นเล็กเลยนะ GPSC ครับ ตอนนี้ก็พักตัวอยู่ตรงนี้ครับ stop loss ต่ำๆครับ นี่ 65.82 ครับ ต้าน 68.45 72.77 Home Pro HMPRO สวยงามมากครับนี่กลับตัวแล้วนะ stop 12.69 ต้าน 13.30 14.20 JMT Break trend line ขึ้นมาแล้วครับ stop อยู่ตรงนี้รอยย่อนะครับ 66.19 ครับ นะ ต้านครับ ตรงนี้ก่อนนะต้าน 74.66 KTB นี่พักตัวลงมาแล้วครับนี่ ได้จังหวะเลยนะครับนี่ ตอบตรงนี้ครับ 14.49 ครับ ต้านเอาข้างบนเลยครับ 16.03 MTC MTC ครับนี่เบรกแล้วครับนี่ break trend line เส้นแรกขึ้นมาก็มาพักตัวแล้วก็มา break trend line เส้นที่2เนี่ย เป็นการ confirm นะครับสวยสวยสวยครับ เอา stop ไว้ตรงนี้ครับ 41.90 นี่นะครับ เอา9เอา 41.94 นี่นะครับเอา นะ มีต้านตรงนี้ครับ 44.79 ก่อนนะ ถ้าทะลุตรงนั้นก็มานี่ 46.76 นะครับ MTC สวยงามเลยนะ OR ครับเป็นไง OR เป็นไง อ้าว เริ่มดีดแล้วนะเริ่มดีดเริ่มไปแล้วนะ นี่พักตัว ลงมานี่นะครับเก็บของเสร็จแล้วก็เริ่มไปแล้วครับ stop 25.49 นะครับ มีต้านใหม่ตรงนี้ 26.74 SAWAD มาแล้วเหรอ มาแล้วครับ break trend line ขึ้นมาแล้วครับSAWAD นะ มาครับเขามาแล้ว stop 46.03 ครับ อ้าวใครรออยู่ก็จัดไปสิครับต้าน 51.13 ครับ CHG อ้าวนี่พักลงมา trend line นี่ครับ stop เหมือนเดิมครับ 3.67 นะ เด้งขึ้นไป trend line ข้างบนก็ขายนะครับ หรือว่านี่ครับต้าน 4.04 นี่นะครับ ไปครับ CK ครับ break trend line ขึ้นมาแล้วครับ stop 19.78 สวยงามครับ ต้าน 20.90 21.51 PTG โอ้ ลงมาแล้วครับเขาลงมาหาเราแล้วครับนี่เอา stop ครับ 13.70 ครับย่อลงมาให้แล้วไง นี่ต้าน 4.49 15.20 นะครับ ย่อลงมาให้แล้วสวยๆ ตาครับ กลับมาอีกแล้วใช่ไหม โอเคครับ หลังจากขึ้นไปตอนนี้ก็พักลงมาแล้ว กลับตัวแล้ว stop 4.01 ครับ ต้าน 4.42 ครับ TTA โอ้โหมาแล้วครับ break trend line ขึ้นมาแล้วหลังจากย่อลงมานี่นะ ตัวนี้เล่นยากอยู่พอสมควรนะ ตอนนี้ก็ sideway อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ตอนที่มันจะวิ่งไกลๆนะครับการ sideway นี่มันจะลากลงมาแบบนี้นะครับลงมาต่ำๆเนี่ย หลุด low นะครับ จะลากลงมาหลุด low แล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าเร่งช่วงนี้ส่วนมากก็จะ เด้งไปไกลนะครับ ตามหลักการนะครับ stop 8.39 เอาต้านตรงนี้ก่อนครับเนี่ย 9.31 นะ เล่นยากพอสมควรนะตัวนี้นะ Eat Water EASTW Eat Water กลับตัวแล้วครับ กลับตัวเลยนะ stop 6.13 ครับ มีต้าน ตรงไหนดีตรงนี้นะ 6.80 นะครับ ต่อไปครับ SABINA SABINA เด้งแล้วครับเด้งไปแล้วเอา stop นี่ 23.68 ต้าน 24.69 25.23 ครับ อะนั่น สวยนะ ANAN นะจะบอกไว้นะ stop 1.27 ต้าน 1.43 ครับ นะเตรียมนะ เตรียมเด้งขึ้นเด้งขึ้นต่อแล้วนะLANNA อ้าว พิมพ์ผิดLANNA ก็สวยครับ stop 19.46 ต้าน 21.36 ครับ เอานี้ก่อนนะ PF อะไรเนี่ย โอ้ break เลยเนาะ break trend line นะ break trend line ขึ้นมาแล้วนะครับ PF นะ หุ้นราคาต่ำๆนะ ปรับตรงนี้ครับ 0.37 มีต้านตรงนี้ครับ 0.44 แนวรับ stop นะสีเหลืองนะ ต่อไปครับ LOXLEY กลับมาอีกแล้วใช่ไหม ล็อกเอา ตัว E เอา นี่ เด้งขึ้นมาแล้ว เด้งแรงเลยนะ เอา stop ตรงนี้ครับ 2.20 ครับต้าน 2.50 2.58 นี่นะ sideway อยู่ตรงนี้นะ เล่นขา sideway นะครับลงมาแนวรับซื้อขึ้นไปแนวต้านขายนะครับ Sideway ยิ่งเล่นง่ายครับ RJH ครับ เอา stop 36.75 นะครับ ตอนนี้ปิดที่แนวต้านตรงนี้นะครับ เอาออกเนาะ ต้านต่อไปครับ 38.94 ครับ TFG TFG เอาสวยครับ stop ตรงนี้ 6.15 เตรียมดีดเลยนะ ต้านต่อไปก็ ตรงนี้ก่อนนะ เจอด่านนี้ก่อน 6.75 ต่อไปก็ 7.0 นะครับ ASK มาแล้วใช่ไหมจริงด้วย มาแล้วครับ นี่ เอา stop เหมือนเดิม 29.42 ครับ stop ต้านครับ 35.02 นะครับต้านนะ ASK กลับตัวแล้ว ต่อไปครับ CMAN CMAN ครับโอ้ เริ่มดีดขึ้นเรื่อยๆนะครับดีดขึ้นเรื่อยนะครับยก low ยก high ขึ้นเรื่อยนะครับ เอา stop 2.51 ครับต้าน 2.94 น่าสนใจนะ PRECHA เอาเหมือนกันครับยก low ยก high ขึ้นเรื่อยเหมือนกันครับ stop 1.64 ครับต้าน 1.88 2.05 ครับ SA เอา SA มาดีแล้วครับนี่ กลับตัวตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามนะครับนี่ 8.74 นะก็ยังเป็น sideway อยู่นี่จะไปตอนไหนยังไม่รู้นะครับ ต้าน 9.79 นะครับทะลุตรงนี้ไป ถึงจะรู้นะครับว่าไปแน่นะครับ อีกา อีกา โอ้โหพระเจ้าประคุณ ลิงเลยนะวันนี้นะ Stop ตรงนี้ครับ stop ตรงนี้นะครับ 4.08 นะครับ stop ตรงนี้ ต้านต่อไปนะครับ ตรงนี้ครับเอาตรงนี้เลยนะ 5.25 ครับ TTCL นี่ ดูนะครับตอนนี้มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่นะ ตอนนี้ก็ อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับแต่ดีดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ดีดขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนี่ครับ 5.04 นะครับ นะต้านต่อไปก็ trend line นี่นะครับแล้วก็นี่ horizontal line นี่ด้วยนี่เอ้า 5.50 นะครับ จะทะลุเส้นไหนนะครับ WGE โอ้ขึ้นขาเดียวเลยนะนู่นเลย โธ่ stop นี่เลยนะครับ stop อยู่นี่นะห่างไกลเลยนะ ต้องเทรดแบบ day trade นะครับ ดูจังหวะย่อนะครับ ย่อลงมาค่อยใส่นะครับ เด้งขึ้นไปก็ขายนะครับแบบนี้นะ มีต้านตรงนี้ 2.06 นะครับต้านต่อไปนะครับ MUD ตัวนี้ติดมาแทบทุก ตลอดเลยเนาะนี่เนาะ เที่ยวที่แล้วก็ติดมานะครับประจำเลยนะ stop 2.41 ต้าน 2.90 3.19 ครับ BROOK เงียบไปนานนะ อ้าวกลับตัวแล้วครับเบรกแล้วนะ break trend line ขึ้นมาแล้วครับ stop 0.51 ครับ มีต้าน 0.62 นะครับ MBAX อ้าวดีดแล้ว stop ยกขึ้นครับนี่ 5.74 มีต้าน 6.04 6.30 ครับ STP โอ้กลับตัวแล้ว ตั้งแต่เข้าตลาดมาร่วงตลอดนะครับ ตอนนี้ก็กลับตัวแล้วครับ stop 2.25 นะ มีต้านนี่เลย 16.49 TMC TMC ครับ stop ไว้นี่ครับ 1.23 ต้าน 1.53 1.61 นะครับ ARIN ARIN ดีดแล้วครับ stop เหมือนเดิมครับ 6.03 ต้าน 7.45 ครับ IND มาแล้วใช่ไหม มาแล้วครับ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับ ดีดขึ้นมาหน้าตาซื่อๆเลยนะ stop 1.81 ครับ ต้านนี้ก่อน 2.16 2.32 นะครับ K K ครับ อ้าว stop 1.65 ต้าน 2.15 ครับ SK โอ้ เจ้าประคุณ โอ้ย อะไรเนี่ย stop นี่ 0.96 ต้าน ต่อไปก็ต้านตรงนี้ครับ 1.20 ครับ แบบนี้ตรง day trade นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้ครับ 1.1.29 SK ต่อไป ธานาสิรินะ ทะลุนี่ไปแล้ว stop ครับ ยกมานี่ 3.30 นี่ stop ต้าน 3.88 4.20 ครับ ออก AUCT ออก โอ้สวยนะนี่สวยนี่เอา stop ไว้ตรงนี้ครับ 7.79 ครับ มีต้าน เอาตรงๆเนาะ 8.46 8.75 ครับ สวยงามทีเดียว D กลับมาอีกแล้วใช่ไหม D นี่ ไปแล้วครับนี่ ครับ 6.40 ต้าน 7.18 นะครับ LDC LDC อ้าวสวยครับสวยสวย เอา stop ไว้ตรงนี้ครับ 1.17 นะครับ เอาต้านตรงนี้ก่อนครับ 1.31 1.57 ครับ มอ เงียบไปนานนะ อ๋อนี่ เตรียมดีดเหมือนกันนะ stop 1.87 ครับ stop ต้านครับ ข้างบนเลย 2.06 ครับ ต่อไปครับ ตัวสุดท้ายวันนี้ครับ ออโต้ OTO ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ stop เอานี่เลยครับ 16.47 ต้านต่อไป 18.99 ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีหุ้นกลับตัวนะครับ เยอะเลยนะครับ ที่จริง แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ มีที่ยังไม่ชัดเจน หลายตัวนะครับ เราก็เลยยังไม่นำเสนอนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะกลับตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ นะ ถ้าหุ้นนะครับ ถ้าหุ้นมันสร้างฐานมันกลับตัวเยอะๆแบบนี้นะครับ มันทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่า ตลาด น่าจะวิ่งต่อไปได้อีกพอสมควรนะครับ นะ เพราะว่าหุ้นมันสร้างฐานมันกลับตัวแล้วนะครับ นะ นี่คือ สิ่งที่เรา ดูหุ้นวันนี้นะครับ ได้จากการดูหุ้นวิเคราะห์หุ้นวันนี้นะครับ นะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ โดยเฉพาะ มือใหม่ของเรานะครับ รายย่อยของเรามือใหม่ของเรานะครับ นะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ